มาเบิ่งการร่วงโรยของดอกซากุระจ้าพ่อพี่น้อง เดี๋ยวแก้มบุ๋มสิมาอธิบายการร่วงโรยของดอกซากุระให้พี่น้องฟังเด้อจ้า เวลาเพิ่นบานแล้วเพิ่นสิมีอายุโดนปานใดจ้า ไปชมกันเลยทุกคน ดอกซากุระที่บานแล้ว อายุของการร่วงโรยก็มีอายุอยู่ประมาณหนึ่งเดือนถึงสองเดือนจ้า ถ้าเกิดว่าอากาศอุ่นเพิ่นก็จะมีอายุแค่สามอาทิตย์ถึงสี่อาทิตย์เท่านั้นจ้า แต่ถ้าอากาศหนาว อากาศเย็น เพิ่นก็สิมีอายุประมาณหนึ่งเดือนถึงสองเดือนจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เริ่มร่วงโรยแล้ว อยู่นี่เขตนี้ก็เป็นอุณหภูมิที่บ่ค่อยหนาวเนาะจ้า อากาศอดอบอุ่น ดอกดอกซากุระเพิ่นก็บานแค่สามถึงสี่อาทิตย์เท่านั้นจ้าพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งติล่ะจ้า หล่นเต็มพื้นแล้วทุกคน ดอกซากุระเริ่มร่วงหล่นแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง หลังจากนี้ไป ดอกซากุระหล่นแล้ว ใบเพิ่นก็สิเริ่มป่ง ป่งยอดป่งใบออกมาเนาะจ้าพ่อพี่น้อง เพิ่นก็สิเริ่มป่งใบออก พอดอกเพิ่นร่วงหล่นแล้ว ใบเพิ่นก็สิเขียวเต็มต้นเลยเด้อจ้า